ดูดวงรายเดือน กันยายน 2567 ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ทางด้านการงาน ช่วงนี้ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน หรือคุณอาจรู้สึกเครียด เข้ากันกับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ นอกจากนี้ต้องระวังที่ทำงานของคุณ มีการปรับโครงสร้างหรือการลดหน้าที่ตำแหน่งในการทำงานของคุณได้ ทางด้านการเงิน ช่วงนี้คุณจะมีรายจ่ายเยอะมากขึ้น ต้องระวังการหมุนเงินไม่ทัน มีเกณฑ์ที่คุณต้องใช้จ่ายเพื่อคนอื่น หรือไปปิดหนี้บางอย่าง แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบยืมเงินจากครอบครัวมาใช้ก่อนด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่ชอบ แต่อาจเป็นการคบแบบเงียบๆ ไม่ได้เปิดเผยมากนัก ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวัง คนรักป่วย ไม่สบาย มีเกณฑ์ที่คุณต้องเข้าไปดูแลหรือใส่ใจสุขภาพของเขามากขึ้น ทางด้านสุขภาพระวังเรื่องไมเกรนภูมิตก